ทีมงาน กลุ่มไต่ในห้อง
ทรายทองครับโจ้ทรายทอง
หรือในนามโตทรายทองน้ำโชค
เป็นบั้งแรกอันนี้กำลังลงนมอยู่นะครับ
เลือกได้เลือกเลยน้องละ FC รอนะครับ อาสิงห์ก่อนลำดับที่สองเลยสิงห์ คิวที่สองไอ้ได้สิงห์ แดงน้องรัก เอาคิวที่สองให้พี่ด้วย
ลงนมแล้วนะครับ
สองกับสามมาเลยน้องรัก
เรามารอลุ้นกันนะครับ โจ้ทรายทองครับ
ครับ
โจ้ทรายทองนะครับ
ว่าเลือกคิวไปให้แล้วสำหรับบั้งไฟ
พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ฝากทางกรรมการบวาดเล็งในท่านเด้อ
สวยงามแล้วครับเราก็จะตามบั้งไฟไป
รับผิดชอบคิวนะครับ เล็งให้ผมนำ ถือแต่งตั้งหรือว่า
โจ้ทรายทองนะครับ
จับคิวให้บั้งไฟเจ้าของที่ซื้อไว้
บั้งแรกครับ
ซื้อมันสด
พี่เลี้ยงพ่อ พลพัฒน์นะครับตอนนี้นำบั้งไฟเขาเทียบฐานแล้ว ซึ่งเป็นบั้งไฟบังเปิดงานปีนี้ 2565 พี่น้องเองเดินทางถึงบริเวณงาน แจ้ง ช่วงพี่ช่วงน้องเขาตุ้มเขาห้องกันหลายๆ เอาบั้งไฟตัวแรกนะครับบั้งไฟตัวแรกพี่เลี้ยงทำการชักลากขึ้นแล้วนะครับ นี่คือ มีผ้าแดงๆติด มัดไปหางไฟวางใต้ท้องพัฒนา พี่น้องพินิจพิจารณา ทบทวนหาความหน้าความหลัง โอ้แล้วกันถอยเขาที่ตั้งทำมันเข้าไป
เหยียบหัวกบเด้อ
บนฐานคือโจ้ทรายทองนะครับ
ความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งห้ามเล่นการพนันมาเป็นอันดับที่สอง นะ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆไปที่งานโจใต้ท้องน้ำโชคอุ้มไต่ในห้องไปที่งานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
สอดอยู่ทั้งใต้
ไป
แนบแล้ว ไฟมันบ่นั่นเด้อไฟสองเทื่อ จับอยู่ไฟมันแตก
ไปมากด้วยนะครับ ต่อโจ้เลย ต่อละโจ้เด็กต่อเอามันเอาลงนะครับ
ว่าเบิ่งอัน
เด็กต่อด้วยนะครับ
สายสอดมันจูกันบ่มันแตกอยู่ใต้ก้นบ้าง
ยังไม่ขึ้นนะครับเพราะต้องไป น่าจะมีปัญหาเรื่องสายไฟนะครับ กำลังทำการแก้ไขครับรอแป๊บหนึ่งครับ
ไปทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป
ไปได้ครับ โอ้ต้นเต้นไปได้เสยครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะเข้าคอได้ยังไงครับ
ไปได้นะครับ
ก็อ่อนอยู่นะครับแต่ก็ไปได้นะครับก็ดีกว่าลำดาบนะครับมันเคลียร์ครับ
ทิศทางดี
ดูนะครับ
เบรกไหลผ่านไปผ่านมาในรุ่นเนื้อ
FC ลุ้นครับ
เบิ่งกัน
เข้าเมฆไป
เบิ่งการลุ้นกันที่ตอนลงนะครับ
เบรกนะครับเบรกก่อนดำก่อนหนานะครับในประธาน เอ้ยเอาซ่อนกรรมการได้พี่น้องเลย ไปดำหน้าในกันตะการหนึ่งหมดแล้ว
<laughs> กรรมการเยอะนะครับวันนี้นะครับ
ต้องมาเจอนะครับสำหรับทีมงานโจทย์ใต้ทองเอาหลังปาก ดับวันไงนะครับ
สวยงามครับมารอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะยังไงนะครับผม155ผ่านไปครับ
เดี๋ยวรอนะครับ จุดช่อง ตำสูงทรายเลยเด้อตำสูงทรายเลยนะครับ เพราะว่าเวลาตอนนี้มัน180แล้ว
แม่นบ่ล่ะจังบ่ได้กดดันอะไร แม่นที่น้องบ่ล่ะ
โอเครอนะครับ240ผ่านไป
140ผ่านไปแล้วนะครับ
อาวุธกระสินลูกผมเด้อใจเย็นๆนะครับ
ชี้สูงๆนะครับ
นี่คือแล้ว 265ผ่านไป
โอ้ยคือสี่สูงครับ สี่สั้นทิ้งนิ่งเลย
อดใจรอนะครับเห็นพวกกระต้องได้ยินเสียงผมนะครับอดใจรอ
แต่รอแป๊บนึงนะครับ
ไหนล่ะ เอาตามสุดท้ายหางดี
โอ้โหช่างดีใจครับดูช่างดีใจครับ
ป่าเท่าจะแค่บางๆ 300 ผ่านไป
ช่างบั้งไฟ โอ้โห
เบา แน่นอนของเบิร์ดนะครับ โอ้ย
ดีใจกับช่างด้วยนะครับผม
เสียงแกงแกงเฮ้ย
<laughs>
หางเป็นไม้รับปอบเฮ้ยโอ้ย
ถูกต้องสบายใจครับ
ใช่ หัวเป็นตัวนำทางหางเป็นตัวตามหางเป็นไม้รับปอ เบาดีเบาดี
เบาดีเบาดีนะครับ
ป่าขาวๆนวลๆแก่งๆของป้าเลยพี่น้อง
สุดยอดครับ
จีทู
ดูการดีใจนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นหรอกนะครับ
เพิ่งเลข 400เป็นหลักนะครับรูปร่างแบบนี้พี่น้องคือฟันตรงแล้ว
โอ้โหลุ้นเลข 400เลยนะครับผม โอ้โห
430
430
ป่าดำๆกันน้อยๆหลุดลงมาเป็นช่องกลมๆสีคราม อีกหาหกว่าสิหลุดลงมาเป็นป่าขาวๆฟันตั้งๆพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งช่องสีครามเบี่ยงตะเข็บด้านขวามือ ยังไม่ทันได้เข่าสีครามนะครับ
รอลุ้นกันต่อครับ390ผ่านไป
เอ้า นั่งตัว ไปใส่เข้าไป เอาบ่ถ่ายคุณเบอร์จะพามา
เห็นทางซ้ายสีกลมๆนั่น
เบาดีนะครับ สิ
เอ้ย ไอ้รอดทั้งเห็น
เมฆเท่านะครับกลางเมฆเท่าก่อนหนา บังแรกกับเสียแล้วเราตู้เจ้าดัน1,000นั่นพูดเหลี่ยมภาพโลดพูดเห็นบ่
โจ้เดี๋ยวเอาน้องไอ้เด้อ
ดูครับ
พูดเหลี่ยมภาพรอดจากเมฆดำลงมา
420 ผ่านไปครับดูเขาชี้อยู่ดูทางนู้นนะครับ
เขาขาวแจ้งทดเวลาไปเลยเด้อตู้ทางออกเวลาเลยไอ้ต้นคนถือคนไหล ได้ สุดท้าย
440ผ่านไป
440ผ่านไป
ได้ทุกวีนะครับ
โอ้โหนะครับ
เหลี่ยมทางขวาของต้นไม้ใหญ่หนา สุดยอดนะครับสุดยอดเลย
แน่นอนเอาแล้ว
ตามลงมา
เวลา460
โอ้ โห ทำลายสถิติปีนี้ไปแล้วนะครับผม
ทิ้งห้องมาดิ
โอ้โห ทำลายสถิติไปเลยนะครับ
นกทิ้งห้องให้เด้อ เอาบางนี่ละ
สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โหครับขอแสดงความดีใจกับช่างด้วยนะครับ460นะครับ
ที่นี่มัน
บอกในน้ำมันสุรา โอ้โห โจ้เคยได้บ่ 450
นี่นะครับ
มันสุราเป็นสิล่ะ
รู้สึกยังไงครับ
ดีใจมากครับ
ช่องลุงหลอด FC นะครับ นี่ตั้งแต่ลุงหลอดถ่ายมา นี่วันที่ 8 แล้วนะครับ วันที่ 9 แล้วนะครับ
ผู้กองด้า ผู้กองด้าสนับสนุน
ครับ เป็นบั้งที่ขึ้นสูงที่สุดในจังหวัดยโสธรนะครับ ในประเทศด้วยนะครับ ระวังนาซาจะมาเอาตัวไปนะครับ
เดี๋ยวเบอร์โทร
โอ้โห นี่คือโจ้ทรายทอง หนุ่มรูปหล่อหน้าตาดี ดูมีชาติตระกูลนะครับ วันนี้ก็สุดยอดนะครับ อย่าลืมติดตามช่องหลอด FC นะครับ นี่ครับ FC จะเยอะมากนะครับ คนนี้นะครับ ต่อไปนี้นะครับ
ขี่รถมาหาช่างเสืออยู่โรงพยาบาล
โอ้โห โจ้ทรายทองนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ